ลังจะกรอกตัวอย่างบัตรขาเข้าเกาหลีใต้ สำหรับคนที่กรอกเป็นแล้วก็ผ่านเนาะ แต่ว่าคือบางคนเขาก็เคยยังไม่เคยเดินทางเข้าเกาหลีใต้แล้ว ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้ตัวไหนบ้างเนาะ แล้วเรามีตัวอย่างการกรอกมาให้ดูว่าจะต้องกรอกยังไงให้มัน คือเราก็ต้อง
แขกไม่ได้รับเชิญอาจลำบาก
ให้
การที่
ตัวนี้เขาเรียกว่าบัตรขาเข้า เจ้าหน้าที่บนสายการบิน เขาจะแจกให้เรา ตอนที่เราเครื่องใกล้จะลงอ่ะ ก็คือประมาณครึ่งทางเขาก็จะเริ่มแจกเอกสารที่เตรียมจะเข้าด่านตม ถ้าคุณไม่ได้ต้องถามเขา excuse me can you give me arrival card ถามก็สายการบินเดินทางจากไทยไปเขาก็ภาษาไทยได้นะ แต่ถ้าเราได้เราใช้ภาษาอังกฤษมันก็จะดีกว่าเนาะ แล้วเรามาลองกรอกกัน ตัวนี้ข้างบนมันก็คือ arrival card ก็คือบัตรขาเข้านะ แปลตามตัวคือบัตรขาเข้า Please fill out in the Korean or English ก็คือเอ่อกรอกแบบฟอร์มเป็นภาษาเกาหลีหรือภาษาอังกฤษ ตัวนี้นะ ก็คืออย่าไปกรอกภาษาไทยแหละพูดง่ายเนาะ ภาษาสากลแล้วก็ภาษาประเทศเขาประมาณนี้ตัวนี้ แล้ว family name นามสกุลนะ ที่อยู่บนหน้าพาสปอร์ต surname หรือว่า family name ก็คือตัวนี้ก็ใช้ family name ก็คือเอาตัวนั้นมาลง เอาตัวนามสกุลมาลง สมมุติว่าเราสมมุติขึ้นมาว่านายนายบุญเติม เอานายบุญเติมสดใส สมมุตินะ ชื่อคนคนนี้ ชื่อบุญเติม ชื่อบุญเติมก็คือชื่อเนี่ย ชื่อจะต้องมาอยู่ตรงนี้ given name ชื่อบุญเติม อ่า สมมุตินะ บุญเติม อ่ะ บุญเติม อ่ะ อันนี้ก็คือให้ ให้ลอกตามหน้าพาสปอร์ตนะ อันนี้สมมติ สมมติ สมมติว่าหน้าพาสปอร์ตเป็นแบบนี้แหละ นายบุญเติม นายก็ male นะ เพศ male ก็คือผู้ชาย female ก็คือผู้หญิง ใคร Miss Missus เนี่ย ก็มาติ๊กไอตัว female แล้วนายบุญเติมสดใสใช่ไหม นามสกุลสดใสเนาะ นามสกุลก็มาลง เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนายบุญเติมโสด อันนี้ก็คือดูตามตัว ดูตามตัวที่ปรากฏอยู่บนหน้าพาสปอร์ตอะหน้า biometric อะหน้าหน้าแรกก็คือ หน้าของเรานั่นแหละเอาบุญเติม ชื่อ giving name ชื่อจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อ เนี่ย ชื่อนะ อันนี้ก็คือ family name ก็คือสกุล ชื่อสกุลน่ะ นามสกุลนั่นแหละ เนาะอ้าวแล้วอ่าโอเค บรรทัดแรกผ่านไป nationality nationality ก็คือสัญชาติ คนไทยก็สัญชาติไทย แล้วปากกา ปากกาสีน้ำเงินเตรียมไปด้วยเลย ถ้าเป็นไปได้ก็เอาลิควิดไปด้วยก็ได้ แต่ก็คือพยายามเขียนให้มันอย่าผิด ก็คือขอเขาสักสองใบก็ได้ Can you give me two please ประมาณนี้ เผื่อเผื่อการพลาด จะได้ไม่ต้องเรียกเข้ามาอีก แต่ถ้าต้องการเรียกเพิ่มนี่ก็กดกระดิ่งข้างบนที่นั่งของแอร์เนาะของเครื่องบินอะมันจะมีรูปกระดิ่งอะรูปพนักงานรูปพนักงานเรียกเรียกพนักงานก็ยกมือหน่อยก็ excuse me แล้วก็ขอ arrival card please ประมาณนี้นะ แล้ว nationality ไทยลงไป พยายามเขียนเป็นตัวอักษรตัว capital อะตัวเอ่อตัวอักษรใหญ่อะเนาะ เขียนเป็นตัวอักษรใหญ่หมดเลย เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาอ่านได้ชัดเจน ถ้าไปเขียนตัวเล็กนี่มันก็คือ มันจะอ่านบางลายมือบางคนมันมันไม่ไม่ไม่เคลียร์ไงว่าตัวอักษรตัวไหนมันก็จะเป็นคำถามได้ แล้วทีนี้อ่าช่องช่องนี้ก็จะเป็น nationality เนาะไทย ไทย ประเทศไทยแลนด์ สัญชาติ อันนี้ก็คือสัญชาติ ปีเกิดไม่ได้ เอาเป็น nationality นี่ก็คือสัญชาติ สัญชาติไทยเนี่ย ตัวสีน้ำเงิน ก็คือพกปากกาไปด้วย เขามีให้ไหม เขาก็มี แต่ว่าบางคนคนน้นใช้คนนี้ใช้มันต้องรอ เตรียมไปเลย ซื้อไปติดกระเป๋าไว้เลยปากกา แล้วสีน้ำเงินอะสีน้ำเงินมีไว้เลย ชัดเจนดีดำก็ได้ แต่ว่าอย่าแดง ประมาณนั้น แล้วก็ date of birth ก็คือวันเดือนปีเกิด ก็คือเอกสารทุกอย่างเปิดหน้าแรกของหน้าพาสปอร์ต แล้วก็มากรอกลงในใบ เอ่อ arrival card หรือว่าบัตรขาเข้านะคะ ก็เอ่อแล้ว date of birth แล้วเอาตัวไหนขึ้นมาก่อนเรียกว่าตัว y y y นี่ก็คือ year year มันก็คือปี เอาตัวปีมา สมมุตินะ สปอร์ตมันจะเป็นใบปีเกิดมันจะเป็นของคริสคริสเอ่อคริสตศักราชใช่ไหมคริสต์อิลาคริสนะนะสมมตินะ สมมติว่าบนใบพาสปอร์ตอะสิบสี่กุมภาหนึ่งเก้าแปดศูนย์ปี อันนี้ก็คือปีเกิด ดูตามพาสปอร์ตนะ อันนี้เดือน ตัวนี้จะเป็นเดือน เดือน ตัวนี้เป็นวันที่ เนาะอ๋อวันที่ แล้ว occupation ก็คืออาชีพจิกอบอาชีพ อาชีพเราก็ต้องมาลง ตอนที่เราลงสมัคร K-ETA ไปอ่ะ ตัวนี้ก็คืออาชีพที่เราลงไปเมื่อตอนเราสมัคร K-ETA ให้มันตรงกันอ่ะ แล้วสมมุติเอาสมมุติว่ามิสเตอร์บุญเติมเนี่ย เขาทำธุรกิจเขาเป็นนักธุรกิจเขาก็ลง business business อ่า businessman business เรื่องแบบนี้ก็ได้ business นะ ก็คือลงที่ที่ลงไปตอนเราสมัคร K-ETA ไปนะคะ แล้วต่อมาก็คือ address in Korea address in Korea ก็ลงที่อยู่ที่เราสมัคร K-ETA ไป ถ้าเราไปเที่ยว ก็คือคนไปเที่ยวเขาก็จะ book ดูตามดูตามที่เราลงสมัคร K-ETA ไป ถ้าเราเปลี่ยนแปลงที่อยู่จากที่เราสมัคร K-ETA แล้วต่อพอตอน plan จะไปอ่ะ ไป book ที่ใหม่ เราต้องเอาที่ใหม่อ่ะ เข้าไปเปลี่ยนในเว็บไซต์ของ K-ETA แล้วก็เอาตัวนั้นอ่ะ มาลง คือที่อยู่ที่เราจะไปพักน่ะ สมมติว่าที่อยู่นั้นโรงแรมชื่อ โรงแรมโซลเอาโซล Hotel เนาะโซลโซล Hotel ก็ลงให้มันสัมพันธ์กับที่ที่กรอกเอกสารที่ที่ที่สมัครที่อยู่บนเอกสารที่เราถือไปนะคะ ก็คือเราจะต้องถือไปด้วย booking โรงแรมเนี่ยก็ลอกกับตัวที่อยู่นั่นแหละ address เนี่ย address นี่ก็คือที่อยู่ ตรงนี้นะคะ address in Korea address ที่อยู่ที่อยู่ในเกาหลี ก็คือที่เราจะไปพักเนี่ย โซน hotel แล้วก็มันมีรายละเอียดว่า ลงไปแล้วก็เอา Korea เข้าไปด้วยค่ะนี่เนี่ยแล้วมันจะมีเบอร์โทร เบอร์โทรเนี่ย เบอร์โทรในช่องของที่อยู่นะ Address in Korea should be filled out in detail see the back side ก็คือถ้าถ้าไม่เข้าใจมันจะมีตัวอย่างด้านหลัง แล้วเบอร์โทร เบอร์โทรก็เอาที่บนแพร booking ของ booking โรงแรมอ่ะ มันก็จะมีเบอร์โทร เบอร์โทรของเกาหลีมันจะขึ้นต้นด้วย แปดสอง ถ้าเห็นในตัว แปดสองนั่นแหละเอามาลงเลย เอาสมมตินะ ของนายบุญเติมเนี่ย หก สี่ สอง แปด ห้า ห้า ประมาณนี้แหละ ก็คืออันนี้ อันนี้สมมติ สมมติ สมมติว่าเนี่ยก็ลงไปแบบนี้ค่ะ ก็คือเบอร์โทรต้องลงที่อยู่ต้องลง เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ แล้ว purpose ก็คือวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ในการไป purpose ก็คือวัตถุประสงค์วัตเนี่ยไอตัวนี้วัตถุประสงค์ก็ วัตถุประสงค์ที่จะไปอ่ะก็ไปเที่ยว ถ้าไปเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องติ๊กทัวร์เราไปเที่ยวก็คือหมายถึงว่าเราไม่มีคนรู้จัก visit นี่ก็คือต้องไปเยี่ยมใคร employment ก็คือมีมีการจ้างงาน business นี่ก็คือมีการติดต่องานไว้ละก็คือถ้าถ้าเราไปเที่ยวเฉยๆไปเที่ยวเพื่อไปชมสถานที่ไปช้อปปิ้งไปเงี้ยไปเพื่อวัตถุประสงค์นอกเหนือจากที่ที่ไม่มีใครจะไปเยี่ยมได้ ที่ไม่มีธุรกิจจะไปติดต่อใครได้นั่นแหละลงทัวร์ไปค่ะแล้วก็เซ็นเซ็นตรงนี้ก็คือให้มันตรงกับที่เซ็นบน ที่ปรากฏบนพาสปอร์ตที่เราไปทำพาสปอร์ตสมมตินะไอ้มิสเตอร์บุญเติมเนี่ยบุญเติมเขาเซ็นแบบนี้เขาไม่เซ็นอ่ะเขาก็เขียนเลย เขียนให้มันเหมือนที่ปรากฏบนหน้าพาสปอร์ต ค่ะ เนี่ยรายละเอียดก็มีแค่นี้ รายละเอียดในการกรอกแบบฟอร์มของเอ่อ Arrival Card ก็คือตัวนี้มันจะต้องถือไปพร้อมกับ ยื่นพร้อมกับพาสปอร์ตเดี๋ยวนะ ตัวนี้เราได้แล้วใช่ไหม ตัวนี้เราจะต้องเอ่อถ้าใกล้จะไปถึงใกล้เครื่องจะลงอ่ะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะเริ่มแจกประมาณครึ่งทางก็เริ่มแจกแล้วล่ะ ถ้าเพื่อนคนอื่นได้ แล้วเรายังไม่ได้เนี่ย ต้องขอ ต้องขอจากเจ้าหน้าที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องน่ะ เขาก็พูดภาษาไทยแหละ ถ้าเราบินจากไทย ถ้าเราพูด ถ้าเขาสื่อสาร สมมติว่าถ้าเราเดินทางไปจากไฟต่อเครื่องอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษเราก็ยื่น เราก็ขอ please give me เราก็พูดง่ายๆเลย please give me arrival card ขอขอไอตัวบัตรขาเข้าให้ฉันหน่อยประมาณเนี้ย เราเราจะทวนอีกทีแป๊บหนึ่ง ก็คือใบตัว arrival card ก็คือบัตรขาเข้าของเกาหลีใต้ บัตรขาเข้าของเกาหลีใต้ arrival card เนาะ ตัวแรกก็คือเนี่ย family name ก็คือเอาตัวนามสกุลมาลง ตัวต่อไปก็คือ given name ก็คือชื่อ เอาตัวชื่อ ปกติชื่อไทยมันจะขึ้นก่อนนามสกุลใช่ไหมล่ะ นายบุญเติมสดใส แต่พอไปลงในบัตร arrival card เนี่ย มันจะต้อง family name เนี่ยสดใสบุญเติม แล้วก็ male ก็คือชาย มิสเตอร์บุญเติม สดใส เอ่อ แล้ว nationality ไทย ก็คือถ้าดูก็คือพาสปอร์ตไทยใช่ไหม ก็คือสัญชาติไทย นอกจากคุณจะเป็นคนถือพาสปอร์ตประเทศอื่นนะ ก็คุณต้องลงละลงตามรายการที่คุณถือนั่นแหละ แล้ว date of birth ก็คือเอาปีขึ้นก่อน ปีแล้วก็มาเดือน แล้วก็มาวัน วันเดือนปีเกิด สมมุติว่ามิสเตอร์บุญเติมเนี่ย เกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็ลง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ February แล้วก็วันที่เนี่ยเนาะ แล้ว occupation ก็คืออาชีพ อาชีพของมิสเตอร์บุญเติม เขาเป็น businessman ก็คือ address in Korea ก็คือที่อยู่ โรงแรมที่เรา book ไป ก็คือเอกสารที่เราจะต้องเตรียมคือ booking โรงแรม plan การท่องเที่ยวรายแต่ละวัน แล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปกลับ แล้วเอกสารที่จะมาลง address ที่อยู่เนี่ย เราก็เอาตามที่โรงแรมนั่นแหละ แล้วก็เบอร์โทร อย่าลืมลงเบอร์โทรเนี่ย แล้วก็ปากกา ปากกาน้ำเงินหรือว่าปากกาดำเนี่ยเตรียมไป เตรียมไปไม่ต้องไปแบบเออไปหวังเอาข้างหน้าไม่ต้องเตรียมไปเลย ซื้อไปติดกระเป๋าไว้เลยสักสองสามอันก็ได้ ให้เพื่อนยืมด้วยก็ได้ จะได้แบบ คือมีไว้ก่อนไม่ต้องไปเผื่อคาดหวังข้างหน้าเตรียมไปไว้เลย แล้วก็วัตถุประสงค์ในการไปก็คือไปเที่ยวทัวร์ค่ะ แล้วก็เซ็นอย่าลืม การเซ็นก็คือให้มันตรงกับที่เราเซ็นบนหน้าพาสปอร์ต ก็มีในรายการประมาณนี้ก็คือบัตรขาเข้า แล้วเดี๋ยวนะ เราจะให้ดูว่าเราจะต้องยื่นตอนไหนตัวบัตรขาเข้า หลังจากกรอกเสร็จแล้วก็แนบ แล้วก็แนบใส่พาสปอร์ตเลย แนบใส่พาสปอร์ตแล้วก็เอาไปยื่น ก็คือตอนไปยื่นเอกสารพอไปถึงมันก็จะเดินตามเพื่อนๆที่ก็คือทุกคนพอออกมาต้องผ่านตม.อยู่แล้ว ต้องเดินไปแนวเดียวกันแหละ เดินเดินเดินไปเกาะกลุ่มเพื่อนไปไปไป แล้วก็ไปรอคิว เขาก็จะจัดคิวอ่ะเป็นระยะระยะไป แล้วพอถึงคิวตัวเราเนี่ย เวลายื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ตั้งใจยื่นแล้วก็มองมองมองหน้าเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องไปหลบหน้าหรือว่าลึกลักลึกลักเหมือนแบบไม่ใส่ใจเขา ต้องต้องตั้งใจแล้วก็ฟัง แล้วเขาจะให้ทำอะไร ณ จุดหลังจากยื่น หลังจากยื่นเสร็จเขาก็จะดูเอกสาร ถ้าเขาถามก็จะต้อง เขาคงจะถามไม่มาก แต่ว่าถ้าเขาถามก็ต้องตอบได้ ในระดับหนึ่งที่แบบเป็นการสื่อสาร จะไปไหน ไปกับใคร จะกลับวันไหน จะไปพักที่ไหน เนี่ย คร่าวๆ อันนี้ก็คือต้อง ต้องซ้อม เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปการซ้อมซ้อมถาม หรือว่าใครจะถามเป็นการส่วนตัวก็ ก็แอด หรือว่าเม้นมาก็ได้ แล้วอพอยื่นแล้วใช่ไหม ยื่นเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเอกสารเราไปทำโน่นนี่นั่นก็ถามบ้าง ก็คือตั้งใจแล้วก็ตอบ ก็คืออย่าเลิกลักเลิกลัก หรือว่ามองโน่นนี่นั่น ตั้งใจพอเขาเอ่อให้เอกสารขึ้น ให้ทำเอกสารสแกน พอเขาบอกให้สแกน มันจะมีตัวอย่างการสแกนเดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง พอยื่นก็มันก็ยื่นเข้าไปอ่ะ เห็นไหมไอ้ตัวบัตร Arrival Card นะ แต่ว่าเราเราไม่ยื่นเฉพาะพาสปอร์ตกับเนี่ยเอกสารที่คุณเตรียมไปณสถานการณ์ตอนนี้ก็คือใบปริ้นเกี่ยวกับปริ้นออกมาจากหมอพร้อมแอปก็ได้แอปหมอพร้อมปริ้นออกมาแล้วก็ booking โรงแรมที่พัก แล้วก็แผนการท่องเที่ยวตั๋วบินไปกลับ คือให้มันครบอ่ะไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาได้ถาม แต่ว่าถ้าเขาถามก็คือเปิดให้เขาดูว่าคุณมีอันนี้ไหม do you have this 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 อ๋อก็ต้องตอบไปเออ I have I have I have ให้มันมีทุกอย่าง คือเราพร้อมให้มันมีทุกอย่าง อันนี้ก็คือตอนยื่น อันนี้ก็คือเขาเป็นตัวอย่างว่า ตอนนั้นมันเป็นรูปเก่าที่สถานะมันไม่ มันยังไม่โควิด มันก็ มันก็มีแค่นี้ แต่อันนี้ก็คือถ้าเขาถามเขาก็มีตรวจได้ ยื่นเสร็จแล้วเขาก็เริ่มจะให้สแกน ปกติแล้วการสแกนเขาก็จะเนี่ย สแกนก็จะประมาณนิ้วชี้สองข้าง นิ้วชี้สองข้างของเนี่ยสแกนแบบนี้ก็คือเห็นไหม provide fingerprints of both index index ก็คือนิ้วชี้ ถ้าเขาบอก index ได้ยินว่า index นะให้คิดไว้เลยว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องนิ้วชี้นี่แหละ ยัดเข้าไปเลยไอ้ตัวสแกนน่ะ index finger อ่านแสดงว่าอนุญาตให้สแกนละ ถ้าเขาอนุญาตให้สแกนก็แสดงว่าได้แหละ ก็เคยมีนะ ปัญหาแค่ว่านิ้วสแกนไม่ได้อีก คือบางคนทำงานหนักมากเนี่ยแล้วลายนิ้วมือมันไม่มันไม่ขึ้นอ่ะ ก็อาจจะเรียกได้ ก่อนไปก็ต้องบำรุงมือให้ดีๆหน่อย ให้มันนิ่มๆให้มันมีแบบสามารถปริ้นลายนิ้วมือออกได้เนาะ เออ แล้วเอ่อยังไงต่อเออ พอยื่นเสร็จแล้วเขาก็เอกสารไปตรวจดู ถ้าเขามองหน้า เสร็จแล้วเขาก็บอกเอาเอ่อ fingerprint both index fingers หรือว่าได้ยินคำว่า finger นี้ยัดเข้าไปเลย นิ้วชี้สองข้างเนี่ย ยัดเข้าไปเห็นไหม เวลาขั้นตอนมันก็จะมี step หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ ประมาณนี้ แล้ว step ที่สามเนี่ย step ที่สามมาแล้ว ถ่ายรูป เขาก็บอกอ่า photo ถ้าเขาบอกว่า photo ก็แสดงว่าถ่ายรูปแล้ว ได้ยินคำว่า photo เนี่ย ก็ต้องยืนหน้าให้นิ่ง มองไปที่กล้อง ก็มองเหมือน เหมือนเรา มันก็จะมีรูปลักษณ์เหมือนกล้องอะไร มองไปเหมือนเราไปตามธนาคารเนาะ ธนาคารมันจะมีรูปสแกนใช่ไหมช่วงหลังๆนั่นก็คือสแกนแอปสแกนโน่นนี่นั่น ก็คือเขาจะมีกล้องตัวเล็กๆอ่ะ อันนี้แหละ ก็คือมองไปที่กล้อง ตั้งหน้าตรงแล้วก็มองไปที่กล้อง พยายามอดใจไว้สักประมาณสามนาที ถ้าทำเสร็จประมาณสามนาทีแล้วถ้าเขาเอาพาสปอร์ตเรามาแล้วก็สแตมป์แล้วก็สแตมป์แล้วเขายื่นกลับมาแล้วยื่นกลับมาก็ดึงออกไปแล้วก็เดินผ่านออกไปเลย ก็คือคุณผ่านตมง่ายๆณจุดจุดนั้น เออ can you give me my passport example เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างที่การสแตมป์ของ เอ่อ ตม.เกาหลี เอ่อ second one แป๊บหนึ่ง พาสปอร์ต อ่าเล่มไหน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่เล่มไหนของเกาหลีเนี่ย อ๋อนี่ไงอ่ะ ดูตัวอย่าง อันนี้มันจะเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างของ อันนี้เตือนตัวอย่างเมื่อปี โควิดอ่ะ ก่อนโควิด ไป ไปแล้วก็เจอโควิดเลย เนี่ย อันนี้มันเป็นก็คือถ้าเขาสแตมป์ สแตมป์อันนี้มันเราผ่านไปที่ ใช้เส้นทางสนามบินเตกู เตกู แล้วก็ตัวนี้มันก็คือเป็นตัวให้เดินทางเข้า ให้เดินทางเข้า แล้วมันจะอยู่ได้ถึงขนาดไหน เนี่ย มันก็คืออยู่ได้จน อยู่ได้ถึงสามเดือนใช่ไหม เอกสารเรากลับมาแล้วก็เดินผ่านเข้าไปเลย เดินผ่านมา วันนี้เราก็คือเราคุยเรื่องการกรอกเอกสารตัวอย่างของการกรอกบัตรขาเข้า เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะ เอกสารที่จะต้อง เอ่อสำแดงต่อศุลกากร เดี๋ยวอันนั้นจะเล่าอีกที ก็คือตอนนี้เราคุยเรื่อง การกรอก บัตรขาเข้า ก็คือง่ายๆ จำแค่นี้ ค่ะ วันนี้ก็ วันนี้ก็พอแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป โอเค บาย
Get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done.